ไข่ดาวออกมาแล้วมีน้ำด้วยโอ้ อร่อยอืมอร่อยจังเลยอืมมันกะอีกกะอีกอืมอร่อยต้องใส่ใส่ไปแล้วอ่ะ อืมอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนี้ ปิดปิดคอละ
วันนี้พ่อเราซื้อเยลลี่ไข่ดาวมาให้โคตรเยอะเลย จะกินหมดไหมเนี่ย
Wow!
อืม ถ้ากินหมดแต่บอกเลย เป็นเบาหวานแน่นอน อืมโรงเรียนก็ปิดเทอมเนี่ย ก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนสักหน่อยทำไงดีนะ อ๋อรู้แล้ว เอาไปแบ่งให้ยายตู่ดีกว่า แกเรื่องคงดีใจแน่เลย
ดอกไม้ฉัน เอ๊ะทำไมเที่ยวนี้มันออกออกดอกเล็กจังเลยอะเนี่ยโอ้ย ไม่มีคุณภาพเลยปลูกครั้งนี้
นี่ยายตู่ทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าว ไอเด็กตัวแสบวันนี้จะมาขออะไรฉันอีกอะเนี่ย ฉันไม่มีอะไรจะให้หรอกนะไม่ต้องมาขอ
วันนี้น่ะฉันไม่ได้จะขออะไรแกหรอก แต่วันเนี้ยฉันมีของจะให้ด้วย นี่
ไหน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 ให้ฉันดูหน่อยสิ
นี่ไง เยลลี่ไข่ดาว
โอ้ ทำไมใส่ซองมาอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะแล้วจะกินยังไงอ่ะเนี่ยตัวแสบ
ก็แกะถุงก็กินสิเนี่ย เนี่ยเขามีวิธีสอนอยู่เนี่ยทำตามดู
Okay.
แกพามาตั้งหลายห่อทำไมให้ฉันแค่สองห่อของอร่อยให้ฉันมั่งให้เหลือนะนะนะ
ของฉันฉันจะเก็บไว้กินบ้างเฮ้ยไม่ให้หรอก
จะให้ฉันสักทีให้แค่สองห่องกจริงๆเลยเด็กตัวแสบเนี่ยหน่อยแกยังไงอย่างฉันไม่เคยกินของอย่างนี้โอ้ยตื่นเต้น ไข่ดาวออกมาแล้วมีน้ำด้วยโอ้ อร่อยอืมอร่อยจังเลยอืมมันกะอีกกะอีกอืมอร่อยต้องใส่ใส่ไปแล้วอ่ะ อืมอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนี้ ปิดปิดคอละอ๋อ อ๋อ
เอาเฮ้ยยายตู่เป็นอะไรเลยนั่น เฮ้ยยายตู่ ยายตู่ ยายตู่ เฮ้ยหรือว่ายายตู่จะตายแล้ว ทำไงดี อ๋อรู้แล้วคนขี้งกอย่างนี้เนี่ยต้องใช้วิธีนี้ ยายตู่มีคนมาขโมยของยายตู่ยายตู่ มีคนมาขโมยของ เป็นไงเลยวิธีนี้ ฟื้นเลย
ยังติดคอไงเลยฉันไหนแกว่าใครจะขโมยของฉันไหน
ไม่หรอกยายตู่ฉันเนี่ยโกหกแกน่ะ
ไม่นี่ ยังไงยังไงแกก็แสบมันยังค่ำนะเด็กเจ้าเนี่ยโอ้ย
ก็ไม่งั้นแกไม่ตื่นอ่ะ
มาให้ฉันพาได้ดีๆแสบอยู่วันยังค่ำเลยแกเนี่ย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 
วันนี้นะเราซื้อนี่ลูกตามให้เยอะเลยจะกินให้อร่อยเลย อืม อืมมีไส้ด้วยอืม อืมอร่อยมากเลยอืมเอาอีกเอาอีก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยซอมบี้มา อย่า
โอ้ยจะไปดูลูกขนุนสักหน่อย โอ้มันเป็นหลายลูกเหมือนกันนี่นาปีนี้ พอได้ตังค์มั่งดูสิเนี่ยอ้าวลูกนี้มันจะเน่าแล้วนี่นาอ๋อเฮ้อ นั่นของอะไรคอยอ่ะโอ้มันยี่ลี่ลูกตานี่นะ ของคอยอ่ะเนี่ย โอ้เยอะแยะเต็มขวดโหลเลย หืม เหมือนรอยเลือดเลยนี่นะ อืม ของคอยไม่รู้ ไม่เป็นไร เอาแต่เย็นนี่ลูกตาโชคดีแล้วยายตู่วันนี้ <laughs> โอ้ของอร่อยยายตู่เอ้ย ไม่มีเจ้าของ เลือดข้างกระป๋องเดี๋ยวค่อยไปล้างโชคดีจังเลยวันนี้ <laughs> โอ้ยได้กินไปหลายวันโอ้ยเออเลือดทั้งนั้นเลยแต่ว่าเนี่ยโอ้เลือดคอยอ่ะเนี่ย อืมเอาไปล้างเอาไปล้าง โอ้ เลือดคอยก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเราได้เย็นนี่ลูกตามาแล้ว <laughs> ได้ของดีมาแล้วยายตู่เอ้ยวันนี้ อ่ะรอยเลือดยังชิดไม่ออกนี่ นี่แกะยังไงอะเนี่ยตาก็มองไม่ค่อยเห็นโอ้ มันเป็นยังไงของมันเนี่ย อืมอ๋อ มันจะเสียไหมเนี่ย อืมหมดแล้วอ๋ออีกอันนึง เอาอีกเอาอีกอืม
Five minutes later.
อ๋ออ๋อ อืม เออ อืม
โอ้ย เยลลี่ลูกตาเนี่ย กินไม่หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวคนนู้นซื้อมาให้บ้างเดี๋ยวคนนี้ก็ซื้อมาให้บ้างเฮ้ยกินไม่ทันเลยเนี่ย อืมถ้าเรากินมื้อละห้าลูก จะใช้เวลากี่วันนะ อืม
วันนี้เปรี้ยวปากยังไงไม่รู้เนี่ย โอ้ยว่าจะเดินไปร้านค้าหาซื้อขนมสักหน่อย เออ
เฮ้ยยายตู่จะเดินไปไหนน่ะ
อ้าวไอ้เจ้าเด็กกระโปก ฉันว่าจะไปร้านค้าสักหน่อยอ่ะอยากจะกินขนมอ่ะ อ้าว แล้วนั่นกำลังกินอะไรอยู่อ่ะนั่น เอ๊ะมันคุ้นๆนะ ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
อ๋อเนี่ย
อ้าว
ฉันกำลังกินเยลลี่ลูกตาอยู่เนี่ย
โอ้
กินไม่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ย กินไม่หมดเหรอ
ใช่
อู้ เยอะแยะเลย ขอฉันกินมั่งเถอะ น่านะนะ
อยากกินมากใช่ไหม
ใช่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 
งั้นได้
ของอร่อยที่อยากกิน
แต่ต้องมีข้อแม้
นะก็แม้อะไรอีกอะ
ต้อง แข่งเตะฟุตบอลกับฉัน
แข่งเตะฟุตบอลแล้วฉันจะเตะไหวไหมเนี่ย
ไหนเร็วสิถ้าอยากกินก็ไปสิไปฝนจะตกแล้วเนี่ยไปเร็ว
โอ้ อยากจะกินสิโอ้ยหัวเข่าก็ปวดฉันโอ้ พวกเย็นนี่ลูกตาไหนไหนไหนไปตรงไหนลองดูสักตั้งก็ได้นี่นะ
นี่ไงตรงนี้แหละ เป็นไงมีน้องฮาโลวีนเป็นกรรมการด้วยอ่ะยายตู่ เตะเลยลูกแรกเตะไปเลยเร็ว
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยโอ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 ้ย
เฮ้ย
ช่วยยกฉันหน่อยสิเจ้าเด็กกระโปรงเอ้ยโอ้โอ้ เอาใหม่ได้ไหมอะลูกเล็ก
ทำไมกากอย่างเนี้ย
โอ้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  นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
ฉันขอเตะใหม่ได้ไหมอะลูกเล็ก
กรรมการมาเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
กฎก็ต้องเป็นกฎมาฉันจะเตะเอง
โอ้ โอ้ <laughs> แกก็เตะไม่โดนเหมือนกัน <laughs> เสมอกันแล้วนะ <laughs> ฉันมีโอกาสแน่เลย
เมื่อกี้อ่ะฉันแกล้งเฉยๆคราวนี้เอาจริงละ
อ๋อแกล้งแกล้งแกล้งเหรอ
ฮะ
เอาตังค์ให้ฉันสินี่ตาฉันแล้วนะคราวนี้ฉันเอาจริงแล้วนะ
ใช่ เอาเลย
นี่เพื่อเยลลี่ลูกตา โอ้ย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  ช่วยยกฉันหน่อยสิ
ฮะ เห็นว่าเอาจริงเลย
โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยฉันเนี่ยโอ้ย
มันขึ้นเลย
นี่ฉันเตะสุดแรงแล้วนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าไหมลูกนี้ โอ้ เข้าไปแล้วหนึ่งลูกนะ ครั้งนี้ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันอืมเจ้าเยลลี่ลูกตาเอ้ยคราวนี้แหละต้องเอาจริงแล้วนะยายตู่นะ เราเตะไม่ได้นี่นะ ไม่มีทางชนะเจ้าเด็กนั้นแน่เลย ต้องหาอุบายแล้ว คราวนี้ฉันเอาจริงแล้วนะ
เอาเลย
อืม อืมอืม อืมเอ้าโอ้โอ้ ไม่ชนะนี่ ฉันไม่ให้แล้วแหละฉันเตะไม่ชนะแกแน่เลย ไอ้ฉันนะ สบายใจจังเลยฉัน ดูสิเนี่ยดอกกล้วยไม้กำลังจะบานดอกอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ นี่ ออกดอกเล็กๆมาแล้ว ไปไหนแล้วเจ้าเด็กตัวแสบ วันนี้ข้าบุกถึงบ้านมาเลย น้อยเนี่ยวันก่อนกระทืบข้าเกือบตาย เพิ่งหายปวดท้องน้อยเนี่ย หืม โอ้ ลูกอะไรวะ ไม่เคยเห็น ไอ้ นะ นั่นใครน่ะ แต่งตัวแปลกๆนั่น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 ต้องลูกขนุนฉันจะขโมยของฉันแล้วนั่นน่ะ น้อยเนี่ยเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ ไม่เนี่ยไม่รู้จักยายตู่จอมงกซะแล้วเนี่ย น้อยเนี่ยน้อยน้อยเนี่ย ฮะ มีอะไรเลยแกแล้วนี่แกเป็นใครอะเนี่ยไม่เคยเห็นอยู่น่ากลัวจังเลยเชียวนะฮะน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวอะไรข้านี่แหละสวยที่สุดในจักรวาลแล้วรู้ไหมล่ะข้าครูผีปากฉีก ฮะหรือแกจะมาขโมยลูกขนุนของฉันฉันไม่ยอมหรอกนะแกว่าข้าจะมาขโมยลูกขนุนแกเหรอน้อยนี่ไอ้ขนุนเน่าๆอย่างเนี้ยข้าไม่สนใจหรอก ข้าจะมาตามหาเจ้าเด็กตัวแสบมาหาว่าข้าขโมยเดี๋ยวก็คิดปากอะไรยายแกเนี่ยมามามาข้าคิดปากไอ้ดีจะได้สวยเหมือนข้า ฮะ แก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 จะกรีดปาก ฉันเลยเนี่ยกล้ากรีดเหรอเออโอ้โอ้โอ้แต่ก็น่ากลัวนะโอ้ยช่วยด้วยเจ้าข้าโอ้ยจะกรีดมีคนจะกรีดปากข้าต้องต้องเรียกว่าผีนี่นะไอ้ไอ้ไอ้ผีปากฉีกช่วยด้วยไอ้เด็กตัวแสบช่วยยายตู่ด้วยโอ้ยอยู่ไหม
เฮ้ยนั่นเสียงยายตู่นี่นะ เรียกร้องให้ช่วยเป็นอะไรเป็นอะไรไปดูหน่อยสิ เฮ้ยพี่บักฉีกนี่เก็บมาได้ไงเนี่ย
ช่วยด้วยไอ้ไอ้เด็กตัวแสบนั่นนั่นนั่นดูสิดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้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 ปากฉีกเนี่ยมันมันจะกรีดปากฉันนะมันจะกรีดปากยายตู่ขี้งกช่วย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 ทีไม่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 รู้จะทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยนี่ยายตู่ยายตู่เนี่ยใช้ไม้เท้าเนี่ย ฟาดมันเลยฟาดมันเลยใช้ไม้หาไม้มาช่วย
ไม่เท้าฉันนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฟาดมันเลย
ตีมันเลยเหรอ
ใช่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 
แล้วมัน แล้วแกไม่ช่วยฉันสักหน่อยหรือไงเนี่ย
ช่วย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 เดี๋ยวมา
เออ เออเออเออ ฉัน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 จะจะตีแกแล้วนะนี่นี่นี่แน่อ้าวโอ้ย นี่แกเรียกไอ้เจ้าเด็กตัวแสบมาช่วยเลยแกนี่ นี่แน่แกตีด้านซ้ายเลยฉันจะตีด้านขวาเอง
จิ้มมันไม่ยายตู่แทบก็ไม่ยอมหรอกก็ไม่พลังเยอะ
นี่แน่แกไม่กลัว แกมาขโมยขนุนฉันเลยนะแกไม่ยอมหรอกแกกูไม่ยอมหรอกนะ นี่นี่นี่แน่ล้มเลยแก นี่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 ข้าแพ้เจ้าอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยอุตส่าห์เรียกเด็กมาช่วยแก
เย้ยายตู่มันหายไปแล้วสงสัยมันคงเข็ดไปอีกนานเลยล่ะ
มานั้นเข็ดไปอีกนานเลยแต่ฉันสิเหนื่อยจะเป็นลมแล้วเนี่ยไอ้ตัวแสบแล้วนี่มันมายังไงอะเนี่ยเออ
อ๋อพอดีอ่ะมันจะมากรีดปากฉันอ่ะ มันคงแค้นมากเลย เฮ้ยมันจะมาอีกไหมเนี่ย
มันคงไม่มาแล้วเลยเดี๋ยว มานี่ก่อนเจ้าเด็กตัวแสบช่วยพยุงฉันส่งบ้านก่อนสิ ฉันเหนื่อยเดินไม่ไหวแล้ว โอ้ย
พอไปไปไป
ข้าวหลามเข้ามาไปหาแกแหละดีแล้วอย่ามาขโมยขนมของฉัน
โอเค
เออเหนื่อยโอ้ย จะได้ขายไหมเนี่ยขนุนฉันนะเนี่ยดูสิ หนอนเต็มต้นเลยดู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 นี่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 ดูดูดู ไอ้เจ้าหนอนนี่จะมากินลูกขนุนฉันอีกแล้วนะเนี่ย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  ไอ้เต้าหนอน ฉันจะทำยังไงกับแกดีเนี่ยไอ้เต้าหนอนเอ้ย จะเอาตังค์ไปซื้อยามาฉีดให้แกตายฉันก็เสียดายตังค์ นี่มาขึ้นได้ลูกขนุนฉันเนี่ยกำลังเจริญเติบโตดูสิลูกลูกงามจะตายไปเนี่ยดูสิดูสิเอ๊ะจะทำยังไงดีอะเนี่ย
เฮ้ยยายตู่บ่นอะไรงุมงำอยู่คนเดียวอะฮะ
อ้าวไอ้ตัวแสบ จะไม่บ่นได้ยังไงอะเนี่ยดูสิดูสิไอ้เต้าหนอนมันมากินลูกขนุนฉันแล้วอะเนี่ยจะซื้อยามาพ่นมันฉันก็เสียดายตังค์ไงจะทำยังไงดีอะเนี่ย ดูสิ โอ้เยอะแยะไปหมด
อายายตู่ให้เอาไหมอ่ะเขี่ยมันมาทีละตัวแล้วก็บี้บี้บี้เลยบอกเลยวิธีนี้ได้ผลแน่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยาด้วย
วิธีของเจ้านี่ได้ผลเหมือนกันนะโอ้ไม่ต้องเสียตังค์แต่เจ้าไอ้เต้าหนอนก็ตายโอ้ดีจริงๆเลยความคิดเก่งเก่งเก่ง <laughs> น่าสนน่าสน ไม่มาช่วยเขี่ยฉันหน่อยเลยเจ้าเด็กตัวแสบ
เฮ้ยไม่ดีกว่าฉันก็อยากขยงมันนะ
อ้าวแล้วกัน นึกว่าเสนอวิธีให้ฉันแล้วจะช่วยฉันสักหน่อย ได้ผลแน่นะเออ ลองดูสักหน่อยดิ อ๋อ เขี่ยเขี่ยยังไงอ่ะเขี่ยเนี่ย มันจะหล่นไหมอ่ะเนี่ย โอ้ยมันคลานหนีฉันน่ะ อ่าหนีหนีโอ้ยโอ้ยลงลงสิโอ้ยลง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  โอ้ยโอ้ยมัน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 หล่นใส่ฉันแล้ว ช่วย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 กันช่วยกันโอ้ยโอ้ย ช่วยฉันหน่อยสิไอ้ตัวแสบแกได้วิธีให้ฉัน
เฮ้ยนอนตั้งนั้นเลยฉันไม่ช่วยหรอกออกอะไรกันนะ
ไอ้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 ตัวแสบ ช่วยยายตู่ด้วยนอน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 ทั้งนั้นเลย เออเออเจ้าหนอนไอ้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 เจ้าหนอน ยายแหก รู้อย่างนี้ฉันยอมเสียตังค์ฉันยอมเสียตังค์ซื้อซื้อซื้อยามาฉีดดีกว่าโอ้ยเพราะความงกของฉัน ไอ้เจ้าหนอน